<coughs> โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาอีกเช่นเคยนะครับกับซีรีส์การวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด เนาะนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับโค้ชเจสันใน Army Academy นะฮะ อ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ผมจะพยายามที่จะให้การวิเคราะห์กราฟเนี่ย มันจะไม่ค่อยนานเนาะนะครับ แต่ว่าด้วยความว่าการวิเคราะห์เนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีในส่วนของ detail รายละองรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับเข้ามาด้วย ดังนั้นมันทำให้การวิเคราะห์เนี่ยจำเป็นต้องคิดเยอะๆ เพราะว่าในเรื่องของการวิเคราะห์หรือการทำนายทิศทางเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่สุ่มนะ เพราะการที่เราจะสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของ direction ได้เนี่ย เราจำเป็นต้องมีในเรื่องของข้อมูลย้อนหลังว่า previous data เนี่ยนะครับเขามีแนวโน้มยังไง แล้วก็เขาเฉลยมาเป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาลุยต่อนะครับในส่วนของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่า หนึ่ง นะครับ สอง แท่งเทียนในส่วนของรายสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นแท่งเทียนที่เป็นปิดบนหมดเลย บ่งบอกว่ามีสภาวะในส่วนของแรง B เข้ามาในตัวในตลาดนะครับ แต่พอเป็นแท่งนี้นะครับ กราฟดันมีในเรื่องของการพักราคา หรืออาจจะเป็นในส่วนของแรง sell เข้ามาแล้วในตลาดนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าหนึ่งนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นแท่งที่ค่อนข้างที่จะ strong move เพราะอะไรฮะหนึ่งเลยเขาเป็นแท่งเทียนที่เป็นปิดล่าง บ่งบอกว่ามีในส่วนของสภาวะแรงขายเข้ามาในตลาดนี้นะครับ ดังนั้นนะครับพอมีในส่วนของสภาวะแรงขายเข้ามาในตลาดอยู่ดีๆ ก็เข้ามานะครับ ในส่วนของจุดบริเวณจุดเปิดของแท่งเทียนแท่งสีแดงตรงนี้นะครับ ผมจะ mark ให้เขาเป็นในส่วนของบริเวณแนวต้าน ซึ่งจะเป็นในส่วนของบริเวณ สามสามเก้าแปด นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของ อาแนวต้านที่มีนัยสำคัญตรงนี้ด้วยนะนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาค่อนข้างที่อาจจะมีในส่วนของแรงขายนะครับ ดังนั้นสัปดาห์หน้าเปิดมาเนี่ยเราอาจจะมีในส่วนของแรง sell ที่ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะได้ลงต่ออยู่นะครับ แต่เราก็ต้องไปดูในส่วนของอ่า lower time frame หรือ time frame เล็กๆ ว่าเรายังมีในส่วนของบริเวณแนวรับย่อยบริเวณตรงนี้ไหมที่อาจจะเป็นตัวส่งผลราคาเนี่ยให้ลงต่อก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นตัวที่ส่งราคาให้ขึ้นต่อนะครับ อ่าตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นในส่วนของ time frame รายสัปดาห์เนี่ยคือ หนึ่ง ครับ เรามีในส่วนของบริเวณ short term high ตรงนี้นะฮะ short term high weekly นะครับอืม แล้วก็ในส่วนของบริเวณแนวรับตรงนี้ฮะทำไมตรงตรงนี้ถึงเป็นบริเวณแนวรับครับ เพราะอยู่ดีๆนะครับ ลงมาลงมาลงมา อยู่เฉยๆมีในส่วนของแรงซื้อเข้ามาในตลาดนะครับ บ่งบอกว่าบริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นต้นกำเนิดในส่วนของบริเวณแรงซื้อก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นบริเวณสีม่วงตรงนี้ผมจะ mark ว่าให้เป็นในส่วนของบริเวณแนวรับและแนวต้านที่เป็น time frame ใหญ่ บ่งบอกมีความแข็งแรงมากๆเลย ดังนั้นครับ ถ้ามันหลุดแนวอะไรสักแนวหนึ่งเนี่ย บ่งบอกว่าราคามีแนวโน้มที่จะไปในส่วนของ direction ตรงนั้นต่อได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องในส่วนของอนาคตนะครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือเราจำเป็นต้องรอข้อมูลให้มันเพียงพอมากกว่านี้นะครับ อ่า ในส่วนของรายสัปดาห์ตอนนี้ในส่วนของ bias เนี่ย ผมมองว่าในส่วนของ direction เนี่ยเขายังมีในส่วนของแนวโน้มที่จะเป็นในส่วนของฝั่งขาลงได้นะ เพราะหนึ่งครับ แท่งนี้สามารถปิดต่ำกว่าจุด low ของแท่งที่แล้วได้ บ่งบอกว่าตอนนี้เรายังมีในส่วนของโมเมนตัมที่จะขึ้นต่อได้อยู่ ลงต่อขออภัย <laughs> ลงต่อนะครับคุณพี่ เออ อ่ะ ตอนนี้ครับเราก็จะไปดูกันนะครับว่าบริเวณตรงไหนบ้างที่เป็นบริเวณนัยยะสำคัญเหมือนเดิมเลยนะครับ สิ่งที่ผมยังไม่ยืนยันว่าเป็นขาลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเพราะหนึ่งครับ ราคาตอนนี้มันยังติดทั้งสอง พี ดี อาร์ เอ อยู่ คือ หนึ่ง ราคาตอนนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเคารพในส่วนของ bearish daily เอฟ วี จี มากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องมีอีกทีนึงครับ คือ หนึ่ง ราคาติดในส่วนของ bullish เอฟ วี จี ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าราคาตอนนี้มันติดทั้งสองโซนเลย ซึ่งนะครับลักษณะสภาวะแบบนี้มีโอกาสที่กราฟจะก่อตัวเป็น sideway ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะยืนยันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาจำเป็นต้องปิดเหนือกว่าแนวต้านหรือเหนือกว่า เอฟ วี จี ตรงนี้ เพื่อที่จะได้ confirm เป็นในส่วนของฝั่งขาขึ้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะ confirm เป็นฝั่งขาลง ราคาต้องปิดต่ำกว่าบริเวณแนวรับ ซึ่งแนวรับตรงนี้คือในส่วนของบริเวณ bullish เอฟ วี จี ตรงนี้นะนะครับ ดังนั้นตรงนี้เรายังไม่สามารถยืนยันว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงได้ไหมนะครับ สิ่งที่เราควรทำตอนนี้คือราคาจำเป็นต้องรอก่อนนะครับ ราคาจำเป็นต้องเฉลยก่อนว่าขึ้นต่อหรือลงต่อ โอเคไหมครับ อ่า ไป และตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมมองนะนะครับ ในส่วนของบริเวณ ตรงนี้ฮะ สามสามห้าหก นะครับ ซึ่งก็เป็นในส่วนของบริเวณแนวต้านเหมือนกัน และเหนือกว่าบริเวณแนวต้านก็เป็นในส่วนของ เอฟ วี จี นะครับ บ่งบอกว่าบริเวณด้านบนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะคุณพี่ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ short term High Daily นะครับ ในบริเวณที่มีโอกาสนะครับ ที่เอาจะมาเอาในส่วนของบริเวณ liquidity ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วบริเวณ liquidity เนี่ยมักจะอาศัยในส่วนของ short term high และ short term low นะนะครับ อืม โอเค ตรงนี้นะครับ มีการมา sweep นะครับ มีการมา sweep นะครับ แต่ตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่เป็นการ sweep liquidity หรือเป็น strong low อะไรใดๆดังนั้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช่มอง เราจะไม่มองว่าตรงนี้เป็น strong low นะครับ เพราะราคามีโอกาสที่จะทะลุในส่วนของบริเวณ low ตรงนี้คือบริเวณราคา สามสามศูนย์ ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้คือเราจำเป็นต้องรอในส่วนของ narrative ก่อน เพื่อที่จะได้ข้อมูลให้เพียงพอมากกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปในส่วนของฝั่งขาลงซะมากกว่านะครับ เพราะอะไรฮะ <coughs> สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือ หนึ่ง ราคาติดในส่วนของบริเวณ Daily โอ บี นะครับ ซึ่งนะครับเป็นในส่วนของ bearish โอ บี นะครับ หรือเป็นในส่วนของบริเวณ supply ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาทดสอบสุดท้ายก็โดนตีกลับลงมา บ่งบอกว่าในส่วนของบริเวณ supply หรือในส่วนของ order block ตรงนี้มีนัยยะสำคัญนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเคารพมากๆเลยนะครับ และในโซนของโซนสีฟ้าตอนนี้ผมก็ยังยืนยันแบบเต็มปากเต็มคำไม่ได้ว่าตอนนี้เขามีแนวโน้มที่จะเป็นในส่วนของฝั่งขาลงแบบจริงๆจังๆใช่ไหม เพราะตอนนี้ในส่วนของ bullish เอฟ วี จี ตัวนี้ยังรับราคาได้อยู่ ดังนั้นครับผมจะยืนยันเขาแบบเป็นเทรนขาลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ต่อเมื่อเขาไปทำราคาต่ำกว่าบริเวณ สามสามหนึ่งหนึ่ง หรือ สามสามหนึ่งสอง นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่หลุดในส่วนของกรอบ bullish เอฟ วี จี ตอนนี้เราก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเขาอาจจะยังขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับ แต่ยังขึ้นต่อแบบไม่สุด เพราะเราก็มีในส่วนของบริเวณด้านบนที่จะเป็นตัวฐานที่จะทำให้ราคาเนี่ยดิ่งลงพสุธาได้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นผมจะยืนยันว่าเขาเป็นในส่วนของฝั่งขาขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อเขาทำราคาสูงกว่าบริเวณ สามสามแปดหนึ่ง ถึงบริเวณ สามสามแปดศูนย์ นะครับ อืม ดังนั้นก็น่าจะในก็มีประมาณนี้นะในส่วนของรายวันนะครับ ไปดูในส่วนของ time frame เอช โฟร์ แล้วกันนะครับ เอช โฟร์ ตอนนี้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสไลด์นะครับ เป็นในส่วนของฝั่งขาลงนะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสไลด์ในส่วนของฝั่งขาลง ดังนั้นตอนนี้แท่งนี้ก็เป็นปิดล่างด้วย บ่งบอกว่ามีในส่วนของแรง sell เข้ามานะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราเปิดตลาดแล้วเราจะโฟกัส sell เลยนะนะครับ เพราะอะไรฮะ หนึ่ง ราคาจะมีโอกาสย่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมาเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้คือบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของ previous week low ด้วย นะ previous week low บ่งบอกว่าเป็นจุดต่ำสุดของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดังนั้นครับ ถ้าสมมุตินะ ราคาพยายามที่จะขึ้นต่อนะครับ และถ้าอยากจะขึ้นต่อจริงๆเนี่ย อย่างน้อยมันควรลงมาเอาเชื้อเพลิงบริเวณตรงนี้ครับ สิ่งที่ผมต้องการเห็นคือราคาจำเป็นต้องลง ลงมาเอาในส่วนของ previous week low นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของบริเวณ liquidity แล้วก็อาจจะมีการสะสมราคานะครับ สุดท้ายก็อาจจะขึ้นต่อ ถ้าเรายังอยู่ในส่วนของฝั่งขาขาขึ้นนะครับ ดังนั้นราคาจำเป็นต้องมาเอาในส่วนของ previous week low ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะครับ เพื่อมาเป็นเชื้อเพลิง หรือมาเอา liquidity ก่อน แต่ถ้าสมมตินะครับ ราคานะฮะยังมีแนวโน้มที่จะเป็นในส่วนของฝั่งขาลงอยู่นะ ในส่วนของ previous week low ตรงนี้จะไม่ใช่เชื้อเพลิงอีกต่อไป แต่อาจจะเป็นการทะลุลงไปเลยนะครับ นั่นเป็นที่มาที่ไปของคำว่า บี โอ เอส นะครับ ก็คือการ break of structure หรือการทะลุลงไปต่อเลยนะครับ แต่ที่เหลือครับ สิ่งที่เราจำเป็นทำได้ก็ตอนนี้คือ เราก็แค่รอข้อมูลที่มันมากพอนะครับ ให้มันเพียงพอสำหรับการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธเนี่ย เราจะไม่มีข่าวนะครับ จันทร์ อังคาร พุธเห็นไหมสิบแปดถึงยี่สิบ สิงหา เราจะไม่มีข่าวเกี่ยวกับแฟ้มแดงที่มันเกี่ยวกับ ยู เอส ดี เลย บ่งบอกว่า สาม วันนี้อาจจะเป็นในส่วนของวันที่เป็น low probability condition market นะครับ อาจจะไม่ค่อยมี volatility หรือความผันผวนสักเท่าไหร่นะครับ จะมีความผันผวนอีกทีนึงคือตอนวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับ จะมีเกี่ยวกับแฟ้มแดงครับ ข่าวจะเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี meeting แล้วก็ unemployment claim แล้วก็ พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ Powell speak นะครับ วันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญมากๆเลย ดังนั้นครับในส่วนของวันจันทร์เนี่ยนะครับจนถึงวันพุธนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของภาวะ accumulation ด้วยนะครับ อาจจะเป็นในช่วงของสภาวะสะสมราคาเช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้เราก็แค่มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าลักษณะในส่วนของสภาวะตลาดเนี่ยจะมีแนวโน้มไปทางไหนมากกว่ากันนะครับที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสอง นะครับ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ดังนั้นผมหวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เอานั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ กับโค้ชคนเดิมนะครับ สวัสดีครับ